นั่นแหละดูทีวีรอแม่ โอเค สวัสดีค่ะ monni channel ค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยจ้า วันนี้จะไปเลาะป่า ได้เผลอกินข้าวข้าวเจ้าจ้า ปลากระป๋องจ้า ทอดปลาทอดหมูจ้า ปลามุ้ยกูจ้า แล้วก็แจ่วปลาแดะจ้า ของหวานจ้า ราสเบอรี่จ้า น้ำเปล่าจ้า ไม่เอาผักจ้า ฟ้าวกินสิฟ้าวแปน ฟ้าวกินฟ้าวกินสิฟ้าวแปน หาเห็ด ไปย่างป่าลิ้นป่าก็ลูกกันนะสะดอก ตกป่ามันละคือว่าลอง เอาเบ็ดไปนำ คือว่า ไม่ได้เห็ดก็ตกปลาจ้า เพื่อเห็ดมันออกเนาะไปหาเบิ่งเห็ดย่างไปเด้อมื้อนี้ไม่ได้จักรยานได้จักรยานยางแตะ <laughs> วันสุดวันศุกร์สุดสัปดาห์ยางแตก ว่าได้เปลี่ยนยางเอ้ยกลับมาผู้ใดจังละไปเปลี่ยนสิถ่ายอยู่สิถ่ายอันคลิปเพื่อเบิ่งอยู่ เปลี่ยนยางเองจ้า ล้อหน้าตอนล้อหน้าแตกอะเปลี่ยนเองมีแม่นแตกนะคะโฮ เย็บตะปู ก็เปลี่ยนเองจ้าซื้อมาเปลี่ยนเอง อยู่ฟินแลนด์นี่ต้องทำเป็นเองทุกอย่างจ้า <laughs> อยู่เมืองนอก จะจ้างเขากับแพงจ้า แพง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 ประหยัดเงินไว้ดีกว่าเนาะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเฮ็ดบ่ได้ก็ค่อยเอาไปร้าน ร้อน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  ฟ้าวน้ำเฮ็ดฟ้าวน้ำเฮ็ดจ้ามามามา แดดดีอยู่มื้อนี้ท้องฟ้าสดใส ร้อน มาแล้วจ้าแม่ดองเอ้ยลูกเขยมากินข้าวน้ำเดียว พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อกันมาด้วยจ้ากินน้ำเดียวจ้า กินข้าวน้ำเดียวด้วยจ้าเด้อ ผิดพลาดไลฟ์สดมื้อนี้ผิดพลาดหลาย คิดว่าเปิดกล้องแล้วนะสิลงก็คิดว่าเสียสิพอมองเห็นอ่านรู้เรื่องนะพอเข้าไปห้องในห้องออฟฟิศของแฟนมองไม่เห็นมองไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือขาวๆขาวพอเด้อไปน้ำเดียวไปเลยไปเอาแว่นมาไข่แน่อ๋อต่อไปนี้ก็สิเสื้อแต่แว่นล่ะต้องมองเห็นเนาะปลาแดะปลากระเดิดแซ่บอยู่เด้ไม่กินปลาแดะตอนรับปีนี้ผิดตกประการใดก็ขออภัยด้วยจ้าเด้อลงคลิปมื้อนี้ก็ได้อย่าว่ากันนะจ้ะน้องใหม่น้องใหม่ <laughs> น้องใหม่เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วจ้ะเนาะจะปรับตัวจะปรับให้ดีขึ้นการไลฟ์สดนี่จ้ะเออเปิดห้าหมาเนาะเสียงดังจ้ะ ปลากระป๋องจ้า ปลากระป๋องก็ไม่ได้ไม่ได้กินดูดูเด้ มันโดนมันกิน ส่วนมากก็ซื้อมาไว้ได้น้ำยาขนมจีนจ้า ทะเลก็ยังอยู่ กุ้ง ปู ช่วงนี้อาหารก็หลายอยู่จ้า
Äiti, mun haluaisi, mulla on nälkä.
หืม
Äiti, mun haluaisi, mulla on nälkä.
เมื่อกี้ก็กินแล้วไง จะกินอะไร
Yummy.
หืม เยอะเขาปะวะ กินไปบางหันไม่ได้ฮอดสองนาทีหงอ่ะ กินก่อนที่จะเริ่มคลิปจ้า เส้นทางยังอีกยาวไกล <laughs> ปีหนึ่งอะตีสักปีหนึ่ง ถ้าไม่ผ่านก็สู้ต่อไป ปีหนึ่งตีซะ ทำไปเรื่อยๆ สู้ต่อไปจ้า ให้อัพให้ YouTube มันอัพให้เยอะให้ YouTube มันอัปเดตไปซะก่อน เรื่อยๆ ถ้ามีปลากินก็จะปลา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 อยู่นะ ถ้าหมูก็จะหมูหมูหมูอยู่นั่นแหละวันหนึ่งถ้าไก่ก็จะไก่ไก่ไก่อยู่นะ ต่อกันหลายวันไก่หมู มันจะมา ข้ามเดี๋ยว แดดดีแดดดี เสียดายไม่ได้จักรยานเนาะ อืม อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่ มาจ้า ราสเบอรี่ อืม หวานหวาน ราดเสือกับโยเกิร์ตกับไอศครีมโอ้ โยเกิร์ตคนบางคนกินเบิดเมื่อเช้านี้แล้ว อืม เอาเดี๋ยวกับสีเสื้อ สอง สองวันมานี่อาทิตย์วันจันทร์เอ้ยวันนังเสาร์กับวันอาทิตย์นี่มันวุ่นอยู่กับการนั่นไลฟ์สด <laughs> เอ็ดไม่เป็น วุ่นอยู่นี่แหละ มันก็มีผิดพลาดกันมาเนี่ยเนาะ แน่น นางอีดีเขาก็ยัง เตรียมตัวมาดีแล้วมันก็ยังผิดพลาดเป็นบ่ล่ะเนาะคนเฮาธรรมดาเนาะจ้ะเนาะเพื่ออภัยกันเด้อจ้ะเด้อ นั่นคืออะไร อ๋อ แซ่บ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยค่ะเด้อ monni channel ต้องการกำลังใจจากพี่น้องมาก ๆ เลยจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย